สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องรับประชุมฝัน วันนี้เราอยู่ที่วัดขวัญเรียมเด้อ ตลาดน้ำวัดตลาดน้ำวัดขวัญเรียม มันมีทั้งวัดมันเป็นทางตลาดทุกคน วันนี้เราจะไปทำบุญกัน ทุกคนตามมาตอนนี้เลย นี่ทุกคนโซนที่เด็กทุกคนต้องชอบ นะคะ ว้าย เมื่อแต่ก่อนตอนเด็กว้าว ว้า ตอนเด็กๆชอบเล่นตรงนี้ ตอนนี้เล่นไม่ได้ละ ตอนนี้เล่นไม่ได้ละความ มีสัตว์เลี้ยงให้ดูด้วยทุกคน แล้วทีเด็ดของที่นี่มีอย่างหนึ่งทุกคนมาละ คนมาดูกัน นี่ทุกคนดูดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พอเรา เราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรด้านใน เรา เข้าไปดูกันมีอะไรเอ่ย อุ้ยพอเขาทุกคนต้องมาให้ได้ทุกคนจะรู้ว่ามันคืออะไรด้านในนะกลัวทุกคนมาเลยนะนี่เด็กทุกคนต้องชอบ มีร้านรองเท้า ที่เด็ดคือร้านนี้เลย อู้ป้าอยากได้ของเล่นน่ะ ของเล่นอะไร น่ารักเลย นี่ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลา ดูกัน อู้ ว้าว ทุกคนนี่ ที่ที่เป็นตำนานที่เราเคยพูดกล่าวกันไว้ ที่ที่เคยเป็นตำนานที่เราเคยมาพูด
ไม่ไม่ได้ซื้อไอ้นู่นเดี๋ยวไปซื้อตรงนู้นอาหารปลา
แม่แล้วเขามีเรือให้นั่งปะเนี่ย
นี่อะไรนะ
ยังหรอก ว่ามันคุย ไม่เยอะเท่าไหร่นะ บรรยากาศสวยมาก ที่รักคะขี่ควายกันไหมคะ <laughs> ทุกคนดูนะนี่ ได้ไปได้เฟรนช์ฟรายมาอร่อยมาก นี่โซนที่เด็กชอบอีกแล้ว อันนี้เราเล่นได้ เฮ้ย แล้วก็มีจุดถ่ายรูปที่ทุกคนต้องชอบ ไปกันต่อไป เหมือนตู้โทรศัพท์เลยปะ ฮัลโหล เหมือนตู้โทรศัพท์นะ นี่ กลัวหักมาก สวยปะ